มานี่เลยประตูมายืนนี้
ฮะ
พี่เห็นแล้วเต้นแล้วมันไม่ใช่เลย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่มันท่ามันไม่แบบฮิปเลย
โอ
นี่เดี๋ยว้เดี๋ยวพี่สอนนี่สอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้
พี่นุไม่ได้อย่าไปดูตัวคนนี้ไม่ได้ท่าเก่าเอาโอ้โหดูหน้าตา
ไอ้ธง
อะไร
มันเรียกว่าเป็นแบบอมตะท่ามันอมตะ
เอาไหนไหนท่าไหนลองดูดิ
อะอะอะอ้าวอะอ้าวอะอะอะอ้าว
โอ้โห เจเจตลินมันกี่ปีแล้วเนี่ย
ว่าอ่ะเฮ้ยว่าพี่เจแก่เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับมันนานแล้วไงเขาเดี๋ยวนี้มันต้องสมัยใหม่แล้วมันต้องเกาหลีอินเทน
เฮ้ย นี่นี่นี่ถ้า กับมี่ไม่เอาเอา อาร์ เอส นี่
อะไร
ไม่เราเก่ง ไม่ตีเราเก่ง
แรปเตอร์เหรอโอ้โห
ไม่เราจะเก่งเอ้ยเอวเอวเอว
ดูดิดูดิคนแก่ไขข้อเสื่อมเต้นมากๆเดี๋ยวไขข้อเสื่อมอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ยมันต้องท่าอย่างนี้มันได้เอว
นี่นี่มาตูมาตูต้องดูนี่ต้องดูนี่
ยังไงคะ
เอเจตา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 นี่มันต้องท่านี้ท่านี้กำลังมากำลังมา
อ่าธงธงอยากนำธงนำเลยครับ
อ่าท่านี้เลยมาเพลง
มาตูมดู ธงเขาเต้น
เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นุ
ก็เต้นนำให้น้องมันดูสิพี่ก็เต้น
ทำไมไม่เต้นอ่ะ
อ้าวอะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮีย
เฮียเฮียเฮีย
แจมไงแจมแจม
ไม่ได้เฮียมาแจมได้ไงครับ
อ้าวก็เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันไงแบบว่าออกกำลังกายก็ต้องร่วมกันจะได้คึกคักใช่ป่ะ
เฮ้ย
ดีค่ะดีดีดี
ใช่ป่ะว่าตูมว่ามาเต้นกัน
ดี
เอา
เฮ้ยเฮีย
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าคิดดิเฮียยังไม่คิดเลยเฮียไม่คิดเลยเฮียอยากออกกำลังกาย
เต้นสิคะเต้น
อ๋อ
ได้ได้
ไปพี่นุ เลย
สนุก เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเคยได้ยินเปล่าที่เขาตีกันบนเวทีรำวงมันก็คงเริ่มไงแบบนี้แหละ
โอ้
ก็เต้นสิเฮียเต้นสิเฮียเต้นสิเฮีย
ไอ้ ตรงตรงซ้ายตรงซ้ายไว้เดี๋ยวพี่ดูฝั่งนี้
พี่นุพี่พี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า
มาตุ้มตุ้มด้วย
เฮ้ยเผื่อแผ่เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเจ้า
อย่างนี้เหรอ
เออได้ได้ได้ดี
เจ้า เจ้าเนาะ
ไม่แบ่งนะ
ทางนู้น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 
เจ้า
ทางไหนใครนะ
เ
อ่ะ
อ่า
จ้าเจ้าเจ้าเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเด้งเด้งเด้งหน้าเด้งหลัง
อย่าอย่าเปิดช่องอย่าเปิดช่อง
เฮ้ย
ตึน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 
เฮ้ย
หลังหลังชนหลังชนหลังชน
ตึนตึน หลังช่องหลังช่อง
โอ้
เฮ้ยหลังชนไม่หัวไม่ต้องชน
โอ้ยมีความสุขจังเลย
ไม่ต้องให้เฮียพูดอะไรนะดูเอง เห็นจักจักกระตา
แต่อย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยลืมไปว่าต้องไปขายกาแฟก่อนโอ้ย
คุณนุ๊ก
ต่อเนื่องต่อเนื่องเฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดสิต่อเนื่อง โอ้โหเด้งมีเด้งมีเด้งโอ้ยมีเด้งสู้เด้ง เด้งสู้ เด้งสู้ทำไมมันเด้งสู้ไม่น่าล่ะเข้าใจแล้วทำไมมันเด้งสู้เฮียกุยอะ
มานี่มานี่มานี่เลยมานี่
จับไป
แกจับไป
จับไปเต็มเต็ม
นี่เลยไปนี่เลย
คราวนี้มันก็เป็นเวลาของเราสองคนแล้วมาตูม
ใช่
เพลงนี้หนูชอบมากเลย
ใช่ไหม
ตอนหนูอยู่บ้านหนูอยู่บ้าน
มันเอามือมาจับอย่างนี้นี่นี่แล้วก็อย่างนี้
ว้า
โอ้โห ดีมาก ภูมิปรัน
ต้อง
อย่างนั้นน่ารักจริงๆเอามือมาเอามือมา อืม อาจารย์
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 ต่อไปปึ๊บนี่
ลูกเกิด อะไรอ่ะ
เมียเขาเองมายังไง ไปอย่างนั้นไปอย่างนั้น
สมน้ำหน้า
หน้าเลยล่ะ
ไม่เจ็บ เขาเล่นกัน
แล้วกัน
เป็นการแสดง
เรื่องของเมีย
เขาไม่เจ็บจริงเขาไม่เจ็บจริงเฮ้ยมาเล่นต่อเลย
ใช่
ไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเต้นต่อมาเดี๋ยวพี่สอนต่อเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุเรามาตกลงกันใหม่ดีกว่า
ไงกัน
คนละเพลง
อ๋อ สลับกัน
หมดปุ๊บเป่าก็คือต้องสลับกัน
โอเคได้งั้นด้วยความอาวุโสพี่ต้องก่อน
โอเคโอเคได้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 อ่ะ
ฮิตในย่างกุ้ง
พี่รู้เหรอ
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
โอเค
โอ้เคยฟ้าเคยฟ้า
อะไรโอเคนะเด้งเด้งเด้งขึ้นมาสักเยอะ
หมดเวลา
มันขึ้นยังไม่ได้ฮุกเลยอ่ะ
นั่นคือหนึ่งท่า นับเป็นหนึ่งท่าหมดเวลาไปนะมานี่ต่อ
นี่จะสอนอะไร
Rock and roll rock and roll
Rock and roll
แค่นี้ง่ายๆแค่นี้เอง
มาตูก็ชอบโอ้โหท่าอย่างนี้เหรอ
เด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งข้างเด้งข้างเด้งข้างโอ้โหอะไรเนี่ย
ช้ามัวแต่คุยอยู่นั่นแหละคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ยังไม่ทันเด้งเลยอะ
ไม่ต้องเด้งแล้วมา เมื่อกี้โอเคนะคะใช่ไหมคราวนี้มาตอบต่อมาที่โอเค
โอเค
ยังไม่เริ่มเลยสัก step เลย
นั่นแหละถือว่ามัวแต่คุยเหมือนกันอ่ะไม่ต้องแล้วเรามาเต้นกันเลยดีกว่า
เฮ้ย เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
แบ่ง
อ่ะท่าท่า rock and roll ท่า rock and roll rock and roll
ใช่โลผสมโอเค
เออโอเค
นะครับ
เด้งเด้ง
โอเค
เด้งเด้งเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งหน้าเด้งเด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้า
เด้งหน้าเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลังโอ้โหเด้งไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห
มันใช่มันใช่เว้ย
เด้งต่อเด้งต่อเด้งต่อเด้ง
นี่โอเคไหมมันโอเคอะ
เวลาอะไร
หมดเวลาของชีวิตพวกแกมานี่เลย
โอ้ยโอ้ยเฮียจอนโอ้ยเขายอม
มาสอนฉันหน่อยสิรัก
โอ้ยเฮียจอน
โอ้ อะไรกาวะ ยังเต้นไม่เสร็จเลยไม่ได้ซาท่าโอเคนะคะเลาะไอ้โล โอ้โหเปิดด้วย ใช้เป่งด้วยว่าเรา อุเปร่ อุเปร่ โอ้ท่าดีวะ
ลาเต้หวานหวานลาเต้หวานหวานที่
เฮียอยากโดนใช่ไหม เมื่อกี้เจอรัก มันโดนแบบหันหน้าเข้ามาพอดี
ดังมากอ่ะ
เข้านี่โอ้โหความจริงมันต้องเข้านี่เว้ย
ใจ
มันต้องเข้านี่นี่ครับ
ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
เอาโอเคมาดูอีก
มันน่าตกใจมากแบบว่าเสียงดังมาก
แล้วแม่งก็หัวเราะกันโอ้โห
แล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
แก
หลุดเลยอ่ะ
แกแหละ
ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ